สวัสดีครับผม แต่มื้อนี้ครับผมเนาะจะโทรหาป้านีครับผม เพราะว่าแฟนคลับทางช่องถามมาหลายมากป้าหัดตามเลขป้านีให้หน่อยโค้งสุดท้ายครับผม มื้อนี้ครับจะโทรหาป้านีครับผมเนาะ เพราะว่า แฟนคลับทางช่องเรียกร้องมาหลายมากครับผม ถ้าชอบครับผมอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะบ่เป็นการเสียเวลาครับผมโทรหาป้านีครับผม โทรหาป้านีเลยครับผมเนาะ อากาศครึ้มมากครับผมอยู่บ้านฝนตกเมื่อคืนครับผมเนาะ ตกแห้งมากครับผม อากาศครึ้มๆครับผมเนาะ วันนี้ น่าจะตกอีกครับผมเพราะว่าเบิ่งแล้วครับผมท้องฟ้า รับสายบ่เนาะบัดนี้เนาะ
นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมปานี่ครับ
จ้าลูก
อย่างนี้เนาะครับผมเนาะ
บ่ได้เฮ็ดหยังลูกหล่ะ
<laughs> ครับผมป้า ป้าครับผมมื้อนี้เฮ็ดงานมาบ่ครับผมมื้อนี้
จ้าลูก ว่าไงคะ
มื้อนี้ไปทำงานมาไหมครับวันนี้นะ
ฮะ
มื้อนี้ป้าไปทำงานมาบ่ครับ
จ้าไปอยู่ลูก
อ๋อนึกว่าบ่ได้ไปครับผมวันพระครับผมเนาะมื้อนี้ครับผม
ป้าบ่ไปแต่มื้อหวยออก
<laughs> นึกว่าวันพระครับผมป้านึกว่าบ่ไปทำงานครับผมเนาะวันพระครับผม
ไปอยู่ลูกไปไหว้พระแล้วก็ไป
อ๋อ ครับผมป้าครับ
ใส่บาตรหน้าบ้านแล้วก็ไป
ครับผม เพราะว่าแฟนคลับทางช่องมาถามมาหลายมากครับผมว่ามาย้ำเลขป้านีให้แน่ครับผมเนาะ
จ้า จ้าลูก
ครับผม
เลขปะนี่ บ่เคยเคลื่อนเลยล่ะมีแต่โตนั่นแหละแต่ป้า จะมีอีกตัวหนึ่งนั่นน่ะมันน่าเล่นแน่ตัวนี้ไหมล่ะ
ครับผมป้าครับ
58ไหมลูก
58ที่ป้า
ใช่
เอามาใส่ครับผมป้า58ครับผม
มันตีมาแปลกแต่ มันหาสัญจรไหมล่ะมันสัญจรอย่ามัน
อ๋อมันสัญจรที่ป้า
ย่านมัน เออย่านมันผู้ใดก็เก็งหวยกับมิตรว่าหวยสัญจรสัญจร
อ๋อครับผมครับ
แต่72นี่ดังแห้งนี่ล่ะอาจารย์ได้ก็ให้อาจารย์ได้ก็ให้นะ
แมนครับผมแมนแมน 72ครับผมป้าบ้านผมนะครับ
แต่
จะมือเมื่อคืนครับผมบ้านผมนะจะมือเมื่อคืนแล้วบ่รับแล้วครับผม
บ่รับแต่ทั้งนี้เขาบ่อ่านดอกเพราะว่าเขา
ครับผม
บ่ใครอ่านเขาสิอ่านแต่หวยเจ้าแม่กับหวยในวังเท่านั้นล่ะ
อ๋อ ครับผมดีอยู่ครับผม
แต่หวยบ่เปิ้นแต่หวยสัญจรป่าว่ามันออก สิถือคนยากอยู่เด้ค่ะแต่ว่าแล้วแต่โชคคนละเด้แต่ว่าก็ได้
แมนครับผมแมนครับ ครับผมป้า
แต่ป้ามัก58แม่ลูก
58ที่ป้า
ใช่
ในตารางป่าบ่มีในตารางป่าบ่มีที่ป้า
ป้ามัก 58 บ่มีลูก แต่ว่าในตารางป้านี่ถ้าแม่นสัญจรแต่แม่นมันเข้าก็แสดงว่าดวง
ครับผม
แต่ป้าที่ลอตเตอรี่ป้าส่งไปให้ป้าป้าเก็ง70
ครับผมเห็นป่าอยู่ครับผมเห็นอยู่ครับผม7007ลายกระมูครับผม
07 แต่ว่า 58 นี่มันน่าเล่นเพราะว่ามัน
58 ที่ป้า
มันจังไดล่ะ มันป้าเบิ่งล็อก จำนวนของป้าล็อกที่ว่ามันเคยมาที่ป้าหัดจำได้ว่าที่งวดก่อนที่ว่าป้าให้งวดก่อนงวดนี้นั่นล่ะ
ครับผมป้าครับ
มันจะมี8มี9มี6มี5มี2มี3เข้า3ตัวงวดนั้นเลยเห็นบ่
แม่นอยู่ครับผมป้าครับ
แต่งวดบางนึงนี่มันสิมี7มี8มี4มี5มี 1มี2 ป้าย่านมันสิออก582
มี ครับผม
528เพราะว่า
อ๋อ
มันสิมักออกตามหลังของปานี่จังซี่แหมลูก
ครับผมป้า
บัดนี้งวดนี้มันมาตรงกับหวยสัญจรป้าอยาก ให้มาย้อนหลังซื้อมาโตเก่าว่าคือ
58
85
5885ที่ป้า
ใช่ป้ามักป้ามักป้ามักเลยล่ะ
เพิ่มเติมตัวหนึ่งครับผมเนาะ อ๋อเห็นป้าซื้อลอตเตอรี่ครับผม70เนาะป้าเนาะหลายครับผมกับ 58
แค่ 70เนี่ยป้าสั่งเอาแค่นั้นแหละล่ะบ่หลายดอกบ่มีเงินเล่นหลายแฮงบ่อยาก
อ๋อ <laughs>
เล่นอะไรก็
ครับผมครับ
บ่มีเงินเล่นคือหมู่ เจ้าดอก
เลขป้าหกตัวมี6734แล้วก็01เนาะป้าเนาะครับผมเนาะ
ใช่ลูกแต่ว่างวดที่แล้ววังก่อนงวดนี้เนาะมันออก3ตัว
ครับผมแมนครับ
แต่งวดวังหนึ่งนี่มันสิมี7มี8มี4มี5มี 1มี 2 ป้าเลยมามัก
มีหนึ่งมีสองครับผมเขาที่สองครับผมป้า
อันงวดที่แล้วแม่ล่ะป้าเลยมามักงวดอันงวดที่แล้วอ่ะคือว่า
อ๋อ
มัก52มัก825 528นี่แหละ
อืมครับผม ผมมาเลขป้าหกตัวเขาแล้วผมว่าวันผมว่านี่ ผมว่าเนี่ย 6734แล้วก็ 01 ครับผม
ให้มันเข้าในตลาดเพราะ FC เราดีใจเนี่ย
ผมว่าเนี่ยป้าเนี่ย61นี่แหละ60ผมว่า
เนาะ
<laughs> ครับผม
แต่หวยลาวพหัสกับเขาแทบทุกงวดคือกันเด้แต่ทุกมื้อคือกันเด้เนาะล่ะเนาะ
ครับผมครับเขาอยู่ครับผม
แต่บางหันพหัสก็ไป1,000เนาะมันเข้า02เนาะลูกเนาะ
ครับผมแต่ว่าผมว่าห้าน้อยเขาดีกว่าป้าของผมครับผมห้าน้อยเขาดีเด้อ
นะ
ครับผมห้าน้อยผมว่า
บ่แต่ป้าก็บ่ได้เล่นดอกป้าเล่นบ่ไหวเพราะว่ามันทั้งหวยลาวหวยไทย
ครับผม ห้าน้อย ห้าน้อยเขาดีมากครับผมเข้าทุกวันเลยครับผม
แม่นบ่ไหวแม่ล่ะ
ห้าน้อยก็ลงให้ทางช่อง
แต่ให้ป้ามักป้ามักแต่ป้าซื้อไว้แม่ล่ะป้าซื้อไว้2ชุดป้าซื้อไว้แล้วล่ะจ่ายตังค์เขาไว้แล้ว
ตัวได้ครับผมป้าครับผม
ป้าซื้อ286กับ258
286 258
ป้าย่านมันออกหวย
อ๋อ
น้ำวังหมู่เพิ่นนั่นแหละล่ะย่านเอาตัวอื่นใส่เอานะ
สอง สอง
เพราะว่า
286ป่ป้ากับ258เด้
ใช่ดอกเพราะว่าบางที คนเลยเดือนเกิดขึ้นมาแล้วย่านมันมาออกที่หลังจังซี่นะ
258 กับ286นะป้าเนาะ อืม
แต่จะให้มักอีหลีนะมัก58นะงวดนี้
58ที่ป้า
ใช่ดอกป้ามักอีหลีเลยเพราะว่า อันที่ว่าฝันก็ว่าได้แล้วเนาะเพราะว่าฝันว่าโทรศัพท์ป้ามันตกแตกออก2ซีกเนี่ยดอก2ซีกจังซี่นะ
อ๋อครับผมครับ
เออเรา ถ่ายโทรศัพท์มันจะมี58แต่ปานนี้ป้าเกี่ยวกับโทรศัพท์นี่มันสิแม่นไหมลูก
เจ้า ครับผมแต่ว่าป้าให้มาเมื่อแรกเนาะครับเนาะป้าให้มา70 73 74
จ้ะ
แล้วก็705แล้วก็720 เนาะครับผม
มันบ่มีใน 6ตัวดอกล่ะแต่มันก็
อืมครับผม
แต่มันเข้า6ตัวมันก็ดี แต่บ่จะเว้าหลายโตเนาะลูกเนาะ
แม่นครับผม แต่ว่าผมเห็นป้ายส่งผมเบิงมี 58แล้วก็มี
มัน สิออกไปใดมันก็ออก แต่ว่า
ป้าครับผมแต่ว่าผมเห็นส่งป้าเบิงเนาะเห็นป้าส่งผมเบิงไม่มี58กับ70เนาะป้าเนาะลอตเตอรี่ป้าหลายๆครับผม
จ้ะ จ้ะจ้ะป้าส่งให้ป้าเล่นไปแค่นั้นแหละ
อืม
แต่ใต้ดิน ไปว่าไปอีกมื้อเทื่อหนึ่งเนาะ
ครับผม ครับผมป้าครับ
เพราะว่า
ป้าผมว่านี่นะผมว่านี่นะ
แต่ส่งให้ประหัสก็มัก07กับมัก58 58มันบ่ได้อยู่ในหั้นดอกแต่ว่ามัก
<laughs> อ๋อมัก58ครับผมเนาะ
ใช่ลูก
กับ70สองคู่มักแห้ง
จ้ะ
ครับผมป้า ผมว่านี่ละป้าผมว่านี่6160นี่แหละ <laughs> น่าจะเข้าครับผม
ก็อยู่ระหว่างมันก็คือได้ล่ะเพราะว่า คันย้อนหลังมัน20งวด มันสิ70เป็น3เทื่อพุ่นได้ล่ะ
อ๋อครับผมป้าครับ
แต่ว่าสัญจรบางเทื่อเขาสิว่ามันก็สิติดศูนย์นำจังซี้คันว่า 72 มันดังก็
สัญจรมันกับบ่แน่เนาะป้าเนาะ ครับผม
ว่ากันให้เอาข้างหน้าเอาจังซี้นะให้เอาข้างหน้า72เอาหยังลงข้างหลังไปจังซี้ก็ได้แต่มัน
อืม ครับผม
สิออกข้างหลังบ่แต่ว่า อาจารย์บางคนเพิ่นว่าเพิ่น ว่ามันดับ
ครับผมแม่น
แต่ปานนี้ว่าเป็นร้อยๆคนน่ะเพิ่นให้มาเพิ่นว่ามีแต่โตเดียวอีได้ล่ะ
แม่นครับผม 7227 ดังมากครับผม
อาจารย์ดัง ดังส่ำใดก็ให้ 72ดังจังใดก็ให้ 72
แม่นครับผม 7227ดัง
เออแต่มันซื้อบ่ได้แล้วล่ะ
<laughs> เพราะกับบางคนก็ว่า
ซื้อบ่ได้แล้วเนาะลูกเนาะ
บางคนป้าเพิ่นก็ว่าให้ดับเด้72เด้ ครับผมยังปู 578ยังปู40 ครับผม
แต่ ปู 578เราว่าดับแต่เราเสียปู578ดับของเราอยู่อีหลีได้เพราะว่า
แม่นครับผม
เราเสียหวยออกข้างหน้าข้างหลังออก3ตัวหน้า3ตัวหลังมาเป็นตัวดับหมดนี่แหละ
ครับผมครับเห็นอยู่ครับผมป้า
ใช่
ครับผม
แต่มันดับอยู่ของเราเอง
แต่ว่าป้าไม่ให้เพิ่มเติมนะครับเนาะ258แล้วก็286เนาะป้าเนาะ
เออให้เพิ่มคือป้าซื้อไว้แล้วล่ะเพราะว่าป้าซื้อไว้แล้วส่วนโตไหมล่ะ
แล้วก็ แล้วก็ 58 สองเลขสองตัว
มักส่วนโตนะลูกแต่ว่าอันนั้น6โตนั่นมันก็อาจสิเข้าอยู่แล้วล่ะมันบ่ไปไสดอก
อืม ครับผม ครับผมป้า
ใช่ แต่หวยวิ่งอะป้าส่งให้พหัสแล้วเด้อแต่มันมาแบบนั้นน่ะมาหากับ7
อืมครับผม
มันก็ยังเด่น7อยู่คือเก่าแม่ลูก
แม่นครับผมป้า
ใช่มันก็มีแต่ตำแหน่งบางหันมันก็บ่เคยพลาดเลยเนาะลูกเนาะ
แม่นครับ
สิออกหวย
เดือนเดือนเจ็ด
เพิ่นดังนี่บ่72นี่บ่ว่า
<laughs> คันออก72เนี่ยโอ้สำล็อกไว้ครับผมป้า
เออก็ล็อกไว้แล้วก็สิถือสิเพราะว่าเพิ่นบ่ขายกันแล้วแหม
<laughs> ครับผมแม่นอยู่ครับผม
บ่มีคนถือแล้วคันออกตัวนี้เพราะว่าซื้อบ่ได้ล่ะ
มีอยู่ครับผมป้าก็มีหน่อยครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่เอาครับผมบ่เพิ่นบ่ให้ซื้อครับผม ขนาดอันมันผมซื้อหลายคนครับผมเพิ่นก็มาขืนเนี่ยอยู่บ้านครับผม
ให้บาทเท่าใดล่ะลูกต้องตัว
บ่ บ้านผมก็คือว่า1,012ผม1,000 12 บาทได้1,100ครับผม
1,100 1,100จังได๋ก็ลูก
เขาลงทุน12 บาทครับผมป้าได้1,100ครับผม
อ๋อ
12 บาทเป็นป้าครับผมจะ1,000
83บางหันเพิ่นอันอยู่บ่ทั้งผลลูก
อันครับผมอันครับผมอันหมดสุดท้ายครับผม
เหรอตั้ง
ครับผม
บ้านป้าเปิดโล่งเลย เขาถือกันว่าซั่นแหม
อืม
อันผู้ซื้อนำกันนั่นแหล้วแล้วได้สามตัวตรงๆป้าเลยได้แค่บ่
ครับผม
ค่อยได้แต่สองโตไหมล่ะป้าได้แต่สองโต
ครับผม ครับผม แล้วป้าครับผมบ้านป้านี่ขายบาทเท่าไหร่ครับผมป้า
หา
บ้านป้าขายบาทจะบาทละเท่าไหร่ครับผม
อันใดก็ลูกมันบ่ค่อยชัด
บ้านป้าขายบาทเท่าไหร่ครับผมคนโทษเขาครับผม
บาท 160ลูก
แป๊บนึงครับผมบาทหนึ่ง
ถ้ามันโตดก็ได้500กัน100ก็ได้หมื่น100ก็ได้5,000 50,000ไหมล่ะ
อ๋อคือว่าบาทละ60ติป้า
ใช่คันโตดก็ 100ก็ได้10,000จังซี่แหม
บาทละ อ๋อครับผมครับ
ถ้ามันแม่นๆกันทั้งคุณอ่านกับปากแพงก็ได้เพราะว่าเจ้ามือก็แฟอยู่เด้
อ๋อครับ เพราะบ้านเพราะว่า
ป้าบ่ เอาสักบาทดอกป้าสิโอนให้หมด
ครับเพราะว่าบ้านผมกับผมป้าบ้านผมกับมันเพิ่นบ่อันนั้นนะเพิ่นบ่มีขายเป็นบาทไหมครับผมมันขายเป็นพันไหมครับผม พัน12พัน 13อย่างนี้ครับผมป้า
อ๋อ เพิ่นขายจังซั่นบ่ลูก
ขายคนละอย่างครับผมแม่นครับผมป้าครับแม่นครับบ่แม่นเป็นบาทครับผม
อ๋อ เนาะทั้งปีเพิ่นจะแบบสมมุติว่า100คูณ100เพิ่นก็ได้60,000จังซี่แหมล่ะ
อืมครับผมป้า ครับผม
มันถือกับกันบ่มันแพงกับกันบ่ทั้งบาทเฮามันบาท70เด้ลูก
ของผมนี่ได้แพงกว่าครับผมป้าได้แพงกว่า บ้านผมคิดเป็นบาทบาทละ80กว่าบาทครับผมป้า
เหรอ โอ้
คิดเป็นบาทที่เนี่ย
คักแท้
ครับผม เพราะว่า1,012ไหมป้า1,012 13
เหรอ
ครับผมครับ
ก็ซื้อทั้งพุ่นเอาแต่เนาะ
ครับผมครับ ทุกคนแล้วครับผมป้าครับผมครับสวัสดีครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ ก็นี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมโทรคุยกับปานี่ครับผมนี่ครับ เลข6ตัวปานี่ก็มี67 34แล้วก็01ครับผมเด้อ คลิปที่แล้วครับผมเนาะผมลงไปปานี่ก็ให้มา วิ่ง7กับ0บนครับผมเนาะ เด่น7ครับผมปานี่จับคู่ให้ครับ70 73 74เลข3ตัวก็705 720ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผม โทรย้ำเลขปานี่ให้ FC ทางช่องแล้วปานี่ว่าครับผมชอบส่วนตัว258 286ครับผมเนาะ ปานี่ชอบมากก็คือ58ครับผมกับ70ครับผมเด้อเพราะว่า ผมเห็นปานี่ส่งไลน์มาให้เบิ่งครับผมเนาะปานี่ซื้อหลายมากครับผมลอตเตอรี่70กับ58ครับผม นี่ครับผม แคปหน้าจอครับผม กระสุดท่านี่ก็ขออวยพรให้แฟนคลับทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเนาะ ก็ให้นำไปพิจารณาเบิ่งครับผมถ้าชอบ คอยตามครับผมเนาะ บ่ชอบก็ผ่านได้ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมแคปหน้าจอครับ